พี่น้องค่ะต่อเดียวใจนี่ค่ะกาอีเอาคลิปที่ว่ารถบรรทุก10 ล้อค่ะยางหน้าระเบิดแล้วกาผงข้ามเล่นไปชนรถกระบะเสียชีวิต5คนยกจังคันที่จังหวัดพัทลุงให้พี่น้องได้แลกกันนะค่ะนะอันการเรื่องของอุบัติเหตุค่ะฝากกันไว้กันมีสติอย่าประมาทค่ะด้วยความรักและกาข้องคุ้ยใจกันพี่น้องค่ะ
เนี่ยโยนดิ บอดบอดบอดเอาบอดมาก่อนบอด ไอ้ บอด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  บอด บอดอีกร่องบอดอีกร่อง ชิปรอมันระเบิดไหม ลูก โอ้ซึ่งคนมาจากนี้ โอ้
มันคง ยังคงยัง ลงตรงกลาง
ที่คนเลยนี่ ยังคนเลยไหม
เดี๋ยว ยับขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย
ไปดังนู้นไปดังนู้น แล้วก็มาถึงก็ได้ยินเสียงแบบระเบิด แล้วก็คือไม่นึกว่าจะแบบรุนแรงขนาดเนี้ย แล้วก็มันมีเสียงระเบิดประมาณ 3-4 ครั้ง ก็เลยคิดว่าเอาสงสัยรถชนแล้วแหละก็เลยวิ่งมาดูก็ น้องเขา มีคนลงอยู่ไปช่วยอยู่ 2-3 คนแล้วค่ะ
ในการช่วยคนเจ็บนี้เราภาวนาให้เขาเป็นยังไงบ้างครับ
คะ
ในการช่วยคนเจ็บครั้งนี้เรามีการภาวนาให้คนเจ็บเป็นยังไงบ้างครับ
ให้ปลอดภัยทุกคนค่ะ ให้กลับมาหาครอบครัวทุกคนค่ะ
5 คนเนี่ยมีประมาณกี่คนตอนนี้
คนแรกก็มี คนที่สองมันไม่มี
ตอนแรกผมลงเล่นไว้ได้ไหมนั่นมันระเบิดปั้งที่อย่างเดียวครับ
อ่าฮะ
ซึ่งก็บอกเลยไหมที่ผมปั้งปั้งครับผมตาลบเลยผมมองมาจากเล่นบอลพอดีอย่างเงี้ย
อ๋อ
ซึ่งการเนี้ยผมเกลรถมาถึงการเนี้ยครับผมมาเล่คนเจ็บซึ่งก็ไปตาม
ลง
ไปเลยครับ
ลงไอ้มันอยู่ไฟนู้นเหรอ
อยู่ไฟนู้นครับอยู่ไฟนู้นครับ
อืม
ฮะ จะประกันมา
ไม่น้อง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 มันเกิดเหตุเปลือน้อง
คือรถผมมาคือว่ารถยางมันยางระเบิด
หล่อหน้าเหรอ
ยางระเบิดจากว่าตาคนขับแบบนี้เลย
อ่า
คือพอระเบิดปุ๊บจึงเราออกมาอยู่
ครับ
ซึ่งถ้าเราเบรกก็คือมันหนักกว่าเดิมก็เลยต้องปล่อย
อืม
พอปล่อยปุ๊บกันเนี่ยเฮ้ยเกิดได้ปะเนี่ย
อืมตรงไหนนี่ไม่
ไม่ต้องจะนัก
อืม
ลงไปก่อนจะนัก
ระเบิดปลอมมาเลยสองรอ
ระเบิดรอเดียว
หล่อหน้า
รอหน้าตาว่าตาคนครับ
ตาแต่น้องครับ ควบคุมมายาไหมตอนนั้นตอนแต่ว่าพอระเบิดแล้ว
มันก็ควบคุมไม่ได้อยู่แล้วเพราะว่า
ควบคุมไม่ได้
พอระเบิดปุ๊บใช่ไหมพวกมันเลยมันจะนัก ที่หัวนักเลยครับคือมันเอามาอยู่ ที่พอเอามาอยู่มันก็ต้องเลยต้อง
ปล่อย
มันจะเลยไปตัดตั้งเลยครับ
อืม
ไปเข้า มาได้เนาะ ไปพูดว่าไปครับ คือว่าต่อว่าอะไร ต่อบ้านนะ ป่าลงกันเลย
ลงไปเลยนะ เนี่ยเดือมาตั้งแต่นี้เลยไม่ใช่หมด
เอาไม่อยู่แล้วพอเอาไม่อยู่ปุ๊บก็คือ ว่าจะว่าจะไปลงกันคือเขาไม่รู้แล้ว แต่เยอะมากจะขึ้น
สอง
ร่อง กามมานี่เลยคุณทะลบหมด พอลงเน่นไว้ได้มานิดนึงกับที่เป็นโลเนี่ยยางเตกมาปั้งที่เด็กไม่ปลือพอปั้งตรงก็คือผมเห็นคุณกรอบมาเลียวกับมันเลยครับก็มาร้านนี้เลย
ระเบิดได้ยินเสียงเกียร์
ระเบิดแล้วก็ควันขึ้นเลยค่ะแล้วมันอยู่ฝั่งเลนนู้นใช่ไหมแล้วมันข้ามมาเลนนี้ค่ะ
ดังเยอะไหม
ยังเยอะค่ะหนูอยู่หน้าบ้านแล้วหนูเห็นเลย
แล้วมันข้ามเลนมาฝั่งนี้เลย
ใช่ค่ะมันพุ่งเกาะกลางมาเลยค่ะ
พอดีกับกลางน้ำรถนี่เลย
มาทางนี้เหมือนกันนะดิ
เขานำหน้าผีมาเหรอ
ใช่ เขาก็อยู่เลยนู้นเลยก็อยู่เลยน้องก็อยู่เลยน้องก็อยู่เลยนี่ก็อยู่เลยนี่กับ
ที่ ป่าบอน 5 คนเลย